รายงานผลการดำเนินงาน การขับเคลื่อนการน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอทุ่งตะโก สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชุมพร การน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ แบ่งออกเป็น สาม ส่วนดังนี้ ส่วนที่ หนึ่ง ข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอทุ่งตะโก ตั้งอยู่ในบริเวณที่ว่าการอำเภอทุ่งตะโก ตำบลทุ่งตะไคร่ อำเภอทุ่งตะโก จังหวัดชุมพร โทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า สาม หก สี่ ห้า สี่ สังกัด สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชุมพร กรมส่งเสริมการเรียนรู้ กระทรวงศึกษาธิการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอทุ่งตะโก มีบุคลากรจำนวน เก้า คน ภายใต้การดำเนินงานของนางวรรณาแสงขจร ผู้อำนวยการสถานศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอทุ่งตะโก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอทุ่งตะโก มีจำนวนผู้เรียนประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด คน และภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สองร้อยสิบหก คน ส่วนที่ สอง กระบวนการ วิธีการในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ แบ่งออกเป็นดังนี้ หนึ่ง การน้อมนำพระบรมราโชบายสู่การวางแผน สอง การขับเคลื่อนสู่การปฏิบัติ และ สาม การตรวจสอบติดตามและประเมินผล หนึ่ง การน้อมนำพระบรมราโชบายสู่การวางแผน มีการศึกษาและทำความเข้าใจพระบรมราโชบายด้านการศึกษารัชกาลที่ สิบ อย่างลึกซึ้ง มีการวิเคราะห์บริบทของสถานศึกษา มีการกำหนดเป้าหมายการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนที่ชัดเจน เป็นรูปธรรมวัดผลได้ โดยระบุวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมให้สอดคล้องกับพระบรมราโชบาย มีการจัดทำแผนปฏิบัติการ โดยบูรณาการเข้ากับการบริหารจัดการหลักสูตร และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ให้เป็นไปตามนโยบายและจุดเน้น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ และนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สอง การขับเคลื่อนสู่การปฏิบัติ หนึ่ง พัฒนาการจัดกิจกรรมและกระบวนการเรียนรู้ มีการออกแบบกิจกรรมให้สอดรับกับคุณลักษณะสี่ด้าน มีการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย มีการบูรณาการคุณธรรมจริยธรรม สอดแทรกในรายวิชาและกิจกรรม สอง จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่เสริมสร้างทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง เสริมสร้างพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรม ส่งเสริมทักษะเพื่อการมีงานทำมีอาชีพ และส่งเสริมการเป็นพลเมืองดี สาม บันทึกผลการดำเนินงาน สี่ พัฒนาบุคลากรทางการศึกษา ประชุม แลกเปลี่ยนความรู้ให้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในพระบรมราโชบาย ห้า สร้างเครือข่ายความร่วมมือ ประสานความร่วมมือผู้ปกครอง ชุมชนและหน่วยงานภาครัฐ สาม การตรวจสอบ ติดตาม และประเมินผล มีการประเมินผลรายกิจกรรม รายโครงการ ประเมินผลภาพรวม วิเคราะห์ปัญหาและอุปสรรค สรุปผล รายงานผลดำเนินการ เสนอต่อผู้บริหารและผู้เกี่ยวข้อง สี่ นำผลไปปรับปรุงพัฒนา มีการปรับปรุงการดำเนินการ เพื่อใช้ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในปีการศึกษาต่อต่อไป มีการขยายผล และมีการจัดทำรายงานฉบับสมบูรณ์ ส่วนที่ สาม ผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติ มี สี่ ด้านดังนี้ ด้านที่ หนึ่ง ทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง จำนวน เจ็ด โครงการ หนึ่ง โครงการคุณธรรมน้อมนำความพอเพียง นักศึกษาเข้าร่วม ห้าสิบสี่ คน สอง โครงการอ่านคิดเขียนเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ นักศึกษาเข้าร่วมจำนวน สี่สิบ คน สาม กิจกรรมจิตอาสาในวันสำคัญของชาติ วันปิยมหาราช นักศึกษาเข้าร่วมจำนวน ยี่สิบสอง คน สี่ กิจกรรมหล่อเทียนพรรษา เนื่องในวันเข้าพรรษา นักศึกษาเข้าร่วมจำนวน ยี่สิบ คน ห้า กิจกรรมประกวดกระทง นักศึกษาเข้าร่วม ยี่สิบสาม คน หก กิจกรรมไหว้ครูปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นักศึกษาเข้าร่วมจำนวน หนึ่งร้อย คน เจ็ด กิจกรรมคัดเลือกองค์กรนักศึกษา นักศึกษาเข้าร่วมจำนวน หนึ่งร้อย คน ด้านที่ สอง พื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม จำนวน เจ็ด โครงการ หนึ่ง โครงการคุณธรรมน้อมนำความพอเพียง นักศึกษาเข้าร่วม ห้าสิบสี่ คน สอง โครงการคนรุ่นใหม่รู้ทันภัยยาเสพติด นักศึกษาเข้าร่วม สี่สิบเอ็ด คน สาม โครงการเสริมสร้างพลังใจ สร้างความปลอดภัยในชีวิต นักศึกษาเข้าร่วม เจ็ดสิบห้า คน สี่ โครงการอบรมแกนนำออกกำลังกาย ต้านภัยยาเสพติด นักศึกษาเข้าร่วม จำนวน สี่สิบ คน ห้า กิจกรรมวันสุนทรภู่ นักศึกษาที่เข้าร่วม สี่สิบเอ็ด คน หก กิจกรรมจิตอาสา วันสำคัญของชาติ วันปิยมหาราช นักศึกษาเข้าร่วม ยี่สิบสอง คน และ เจ็ด กิจกรรมหล่อเทียนพรรษา เนื่องในวันเข้าพรรษา นักศึกษาเข้าร่วม จำนวน ยี่สิบ คน ด้านที่ สาม มีงานทำ มีอาชีพ จำนวน สี่ โครงการ หนึ่ง โครงการส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาอาชีพ นักศึกษาที่เข้าร่วม จำนวน สี่สิบ คน สอง โครงการมหกรรมวิชาการ ส่งเสริมอาชีพ สกร Learn to Earn สร้างงาน สร้างรายได้ นักศึกษาเข้าร่วม จำนวน สี่สิบ คน สาม โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ทักษะการทำโครงงาน นักศึกษาที่เข้าร่วม จำนวน หกสิบ คน และ สี่ โครงการ Learn to Earn ไปกับโลกออนไลน์ จำนวนนักศึกษาที่เข้าร่วม ห้าสิบเจ็ด คน ด้านที่ สี่ เป็นพลเมืองที่ดี จำนวน เจ็ด โครงการ หนึ่ง โครงการรู้จักทะเลไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม นักศึกษาเข้าร่วม สี่สิบ คน สอง โครงการคุณธรรมน้อมนำความพอเพียง นักศึกษาเข้าร่วม ห้าสิบสี่ คน สาม โครงการคนรุ่นใหม่รู้ทันภัยยาเสพติด นักศึกษาเข้าร่วม สี่สิบเอ็ด คน สี่ โครงการเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา นักศึกษาเข้าร่วมจำนวน สี่สิบ คน ห้า โครงการอบรมแกนนำออกกำลังกาย ต้านภัยยาเสพติด นักศึกษาเข้าร่วม สี่สิบ คน หก กิจกรรมจิตอาสาในวันสำคัญของชาติ วันปิยมหาราช นักศึกษาเข้าร่วม ยี่สิบสอง คน และ เจ็ด กิจกรรมหล่อเทียนพรรษา เนื่องในวันเข้าพรรษา นักศึกษาเข้าร่วมจำนวน ยี่สิบ คน ผู้เรียนมีผลการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และผลการพัฒนาพฤติกรรมบ่งชี้ ตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษา เฉลี่ยร้อยละร้อย ปัญหาและอุปสรรค หนึ่ง ข้อจำกัดด้านงบประมาณ และทรัพยากรในการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย สอง การขาดแคลนบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางในบางด้าน เพื่อให้คำแนะนำและพัฒนาทักษะเชิงลึกแก่ผู้เรียน และ สาม การประสานงานกับผู้ปกครอง และชุมชนในบางกรณีอาจยังไม่ครอบคลุม ไม่สามารถมีส่วนร่วมอย่างเต็มที่เท่าที่ควร ข้อเสนอแนะ หนึ่ง เพิ่มการจัดสรรงบประมาณ และแสวงหาแหล่งทุน สนับสนุนจากภายนอก เพื่อขยายขอบเขต และคุณภาพของกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน สอง จัดกิจกรรม และพัฒนาบุคลากรครู ให้มีความรู้ ความสามารถ และทักษะที่หลากหลายขึ้น เพื่อให้สามารถเป็นที่ปรึกษา และเป็นผู้ให้คำแนะนำแก่ผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และ สาม สร้างเครือข่ายความร่วมมือกับหน่วยงานภายนอก ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และชุมชน เพื่อขยายโอกาสในการเรียนรู้ และเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ให้แก่ผู้เรียน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอทุ่งตะโก ขอจบการรายงานผลการดำเนินงาน การขับเคลื่อนการน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ค่ะ